ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball3ded ครับผม พบบทวิเคราะห์บอลทัศนาเซียน 3 คู่เน้นๆ ล้มโต๊ะให้คว่ำจากเซียนต่างประเทศรับประกันความแม่น แล้วเราจะบวกไปด้วยกันครับผม ก่อนจะไปรับฟังบทวิเคราะห์เน้นๆ ฝากกดติดตาม กดแชร์ พร้อมสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดที่อัปเดตกันทุกวันได้ก่อนใคร
สวัสดีครับ เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับผมเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 1 ของตารางเจอกับเลสเตอร์อันดับที่ 9 ของตารางครับ สนามเตะเอติฮันสเตเดียมครับผม เวลาแข่ง 4 ทุ่มตรงนะฮะ ราคาบอลแมนซิตี้ต่อ 2.0-10 ครับ เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ เริ่มต้นด้วยที่แมนซิตี้นะฮะ แมนซิตี้ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 นะครับ ส่วนเลสเตอร์ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ เรามาดูสภาพทีมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเริ่มต้นด้วยที่ฝั่งของแมนซิตี้นะฮะ แมนซิตี้เพิ่งจะบุกเอาชนะนิวคาสเซิล 4-0 ในลีกนัดล่าสุดสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนั้น ไม่มีรายงานตัวเจ็บ หรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ นอกจากเฟราน ตอเรส ซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เดิมเท่านั้น เช่นเดียวกับไควอลเกอร์ที่ฟิตไม่ทันลงช่วยเพื่อนแน่นอน คาดว่าเป๊ปเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยมีริยาด มาเลส เบนาโด ซิลวา และราฮิม สเตอร์ลิงฮะ เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ และใช้อิคาย กุนโดกัน โรดริโก เอนาเดส กับเดวิด เดบรอยครับปักหลักคุมกลางตามระเบียบในเกมวันนี้นะฮะ เรามาดูสภาพทีมล่าสุดของเลสเตอร์กันบ้างนะครับผม เลสเตอร์เนี่ยเพิ่งจะบุกเอาชนะดวลเป้าให้กับลิเวอร์พูล 4-5 ในศึกลีกคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพทีมก่อนฟาดแข้งจะไม่มีชื่อเวสลีย์ โฟฟาน่ากับเจมส์ จัสติน 2 แข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดี เช่นเดียวกับฟิลิป เบนโควิด ดานิเอล อามาเต้ และแฮมซ่า ชาวดี้ 3 นักเตะตรวจพบเชื้อโควิด -19 คาดว่าโรเจอร์เตรียมจัดทัพในระบบ 5-4-1 เน้นรับเต็มสูบตามขุมกำลังที่มี โดยใช้แพ็กสัน ดาก้า ออกสตาร์ทราตะข่าย เนื่องจากเจมี่ วาร์ดี้ต้องรอเช็คฟิตส่วนแดนกลางส่งเคียแนน ดูบิลลี่ ฮอน กับยูรี่ ตีละมอง ปักหลักคุมกลางตามสูตรครับ ทัศนะของ Ball3ded ของคู่นี้นะฮะ งานนี้มีถล่มสกอร์แน่นอนสำหรับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพราะนี่คือเกม Boxing Day ที่เปรียบได้ดังการมอบของขวัญแก่แฟนบอลครับ และยิ่งเป็นการลงบู๊ในเอติฮันสเตเดียม เชื่อเลยว่าเหล่าขุนพลเรือใบสีฟ้าเตรียมงัดทุกอย่างออกมาใช้เพื่อไล่ยำคู่แข่งแน่นอนครับ อย่าลืมว่าฟอร์ม 8 หนท้ายในลีก นอกจากจะชนะรวดแล้ว ยังซัดไม่เลี้ยงรวมทั้งสิ้น 24 ประตูเลยทีเดียวครับ สอดคล้องกับทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ที่เกมรับเข้าขั้นกากแม้มีแนวโน้มจะวางหมากมาแบบเน้นอุดไปเลย เนื่องจากสภาพความพร้อมของทีมก็มีปัญหาเยอะ แต่ด้วยศักยภาพและธรรมชาติของพวกเขาคือการสายบุกมากกว่า การจะมาเล่นรับเหนียวแน่นเพื่อหวังแบ่งแต้มอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนัก ขนาดเกมล่าสุดที่ออกนำลิเวอร์พูล 3-1 ในศึกลีกคัพที่ผ่านมาก็กลับมาตีเสมอ 3-3 ได้ก่อนจะพ่ายดวลเป้าในที่สุด ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่ต่อรอรับทรัพย์ดีสุดครับ ฟันธงจัดหนักแมนซิตี้ขี่พายุทะลุฟ้าครับ ต่อแมนซิตี้ 2.0 แมนซิตี้ชนะ 3-0 อัตราความมั่นใจ 8/10 ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 2 ค่ำคืนนี้ผมเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ ระหว่างสเปอร์อันดับที่ 7 ของตารางเจอกับคริสตัลพาเลซอันดับที่ 11 ของตารางฮะสนามเตะท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับผม เวลาแข่ง 4 ทุ่มตรงนะฮะ ราคาบอลสเปอร์ต่อ 0.75 -10 ครับ เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสเปอร์ก่อนนะฮะสเปอร์ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ส่วนคริสตัลพาเลซนะฮะชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ เรามาดูสภาพทีมล่าสุดของสเปอร์ก่อนนะฮะ สเปอร์เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเวสต์แฮม 2-1 ในศึกลีกคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของวันนี้นั้นจะไร้เงาคริสเตียนโรเมโรกับไรอันเซสเซยง ซึ่งเป็น 2 แข้งเดี้ยงที่ไม่สามารถใช้งานได้แน่นอน อย่างไรก็ดีไม่มีรายงานผู้เล่นที่ติดเชื้อโควิด -19 เข้ามารบกวนขุมกำลังในทีม คาดว่าคอนเต้เตรียมจัดทัพในแผนการเล่น 3-4-3 โดยมีลูคัส มูรา แฮร์รี่ เคน กับซอนฮวงมิน เป็น3ประสานแดนหน้าคอยราสกอร์และใช้โอลิเวอร์ สคิปกับปีแอร์ ฮอยเบิร์ก ปักหลักคุมกลางตามสูตรครับ เรามาดูสภาพทีมล่าสุดของคริสตัลพาเลซนะฮะ คริสตัลพาเลซเพิ่งจะเปิดรังเจ้าเดือดเซาท์แฮมป์ตัน 2-2 ทำให้ 2 นัดท้ายในลีกยังไม่แพ้ใครเลยสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนั้นไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ เว้นเสียจากนาธาน เฟอร์กูสันกองกลางวัย 21 ปี ซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เดิมเท่านั้น คาดว่าวิเอร่าเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยมีจอร์แดน อายิว ออตซงเน่ เอดูอาร์กับวิทฟรีด ซาฮา เป็น3ประสานแดนหน้าคอยร่าตะข่าย และใช้ฮิลออกสตาร์ทคุมจังหวะในแดนกลางตามระเบียบครับ ทัศนะของบอลทีเด็ดของคู่นี้นะครับ เจ้าบ้านสเปอร์เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเครื่องแรงหลังคว้าชัย 3 จาก 4 นัดหนท้ายในลีกแบบไม่แพ้ใครเลย และซัดรวมกันทั้งสิ้น 9 ประตูเลยทีเดียวครับเรียกว่าอย่างน้อยๆ ต้องมี 2 เม็ดการันตี ยิ่งล่าสุดเปิดรังเจ้ากับลิเวอร์พูลได้แบบสุดมัน 2-2 ยิ่งทำให้พวกเขานั้นน่าจะฮึกเหิมและมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้สภาพความพร้อมล่าสุดของทีมก็ใกล้กลับมาสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นเกมรุกแดนกลางไปจนถึงแนวรับก็น่าจะกลับมาครบเครื่องอีกครั้ง ส่วนทางกับทีมเยือนคริสตัลพาเลซแม้ 2 เกมท้ายในลีกจะไม่แพ้ใครก็จริง แต่ถ้ามองย้อนไปทั้ง 5 เกมล่าสุดแล้วต้องบอกว่าพวกเขาปาชัยไปถึง 3 ครั้ง และมีปัญหากับเกมรับพลาดง่ายแจกจ่ายให้คู่แข่งรวมๆแล้ว 7 เม็ดอีกด้วยครับ จริงอยู่ว่าเกมระดับนี้ลอนดอนดาร์บี้ไม่เคยมีอะไรง่ายทว่าการโคจรมาพบกันหนนี้เจ้าถิ่นมีภาษีเหนือกว่าพอสมควร แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาฟันธงจะหนักไกลเดทองพยองเดชครับ ต่อสเปอร์ 0.75 ฟันธงสเปอร์ชนะ 2-1 อัตราความมั่นใจ 8/10 ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ผมเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะระหว่างทีมแอสตันวิลล่าอันดับที่ 10 ของตารางเจอกับเชลซีอันดับที่ 3 ของตารางนะครับผมเวลาเตะเที่ยงคืนครึ่งนะฮะสนามเตะวิลล่าปาร์คนะครับราคาบอลเชลซีต่อ 0.75 -10 ครับเรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าก่อนนะครับผมชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 นะครับส่วนเชลซีชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 0 นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของแอสตันวิลล่าก่อนฮะสตีเวนเจอราร์ดกุนซือมากฝีมือยังคงเจอปัญหานักเตะติดโควิด -19 อยู่ 2-3 รายไม่ว่าจะเป็นบองกองซองซงกับอันวาเอลกาซี่รวมถึงแข้งเดี้ยงหน้าเดิมอย่างเบอร์ทานตาโอเล่และลีออนไบลี่ 2 แนวรุกตัวจี๊ดต้องพักอีกยาวนอกนั้นพร้อมรบคาดว่าเจอราร์ดเตรียมยึดแข้งเซตเดิมจากเกมบุกชนะนอริช 2-0 เป็นหลักตามแผน 4-3-3 วางเอมิเลียโน มูเอนเดีย โอลี่ วัตกิน กับเอสลี่ยังประสานงานแดนบนครับลองดูสภาพความพร้อมล่าสุดของเชลซีนะฮะ โทมัส ทูเคิลส่งชุดแข่งในระดับหนึ่งบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ในศึกลีกครับ แต่ผลงานในลีกสะกดชัยเชอครั้งเดียวตลอด 4 หนที่ผ่านมาสำหรับสภาพทีมก่อนฟาดแข้งได้ตัวโรเมลู ลูกากู และคัลลัม ฮันสัน อูดอย หายจากโควิด -19 กลับมาทว่าต้องใช้ความฟิตอีกครั้ง ส่วนตีโม แวร์เนอร์ ไคฮาเวิร์ดและเบนชิลเวลยังคงมีเชื้อโควิด -19 และเจ็บตามลำดับนอกนั้นอยู่กันครบเตรียมลุยในระบบ 3-4-2-1 วางคริสเตียนพูลิซิตขยับมาเล่นหน้าเป้าจำเป็น ปล่อยให้จอห์นจินโยและเมสันเมาส์ทำเกมรุกอยู่ด้านหลังครับ ทัศนะของบอลเทนนิสของคู่นี้นะฮะเชลซียังคงแกว่งล่าสุดอาจจะบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 แต่ก็เป็นเกมลีกครับจึงวัดอะไรไม่ได้มาก ซึ่งถ้ามองเฉพาะบอลลีกแล้วปรากฏว่าสิงห์บลูสะกดชัยเจอแค่ครั้งเดียวตลอด4วันที่ผ่านมา อีกทั้งเกมรับพลาดง่ายเมื่อเสียถึง7ลูกตลอด5นัดหลังซ้ำร้ายเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดเชื้อโควิด -19 กันหลายรายผิดกับแอสตันวิลล่าที่เล่นดีต่อเนื่องหลังจากฟาดชัยถึง4จาก6เกมหลังแถมเสียท่าต่อแมนซิตี้และลิเวอร์พูลแบบหวุดหวิดเท่านั้น เพราะฉะนั้นเชลซีที่กำลังระหองระแหงคงไม่ง่ายที่ยกพลชนะสิงห์ผงาดเวอร์ชั่นเจอราร์ดบวกกับวิลล่าสภาพทีมก็พร้อมกว่าราคา 0.75 ทรงนี้อยู่บอลรองมีลุ้นเฮสูงผลที่คาดเสมอ 2-2 อัตราความมั่นใจ 8/10 ครับ
ก่อนทิ้งท้ายหากเพื่อนๆมีคู่ไหนเด็ดๆพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆกับทีมงานบอลทีเด็ดวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วเราจะบวกด้วยกัน